วันนี้พบกับรายการ ที ซี พี รายการนี้จะเป็นรายการที่มาเล่าประวัติตัวละครต่างๆ พร้อมข้อมูลเบื้องต้น ใน อี พี นี้จะเป็นตัวละครสุดน่ารักอย่างมิสึฮาระ จิซึรุ จากเรื่องสะดุดรักยัยแฟนเช่า สำหรับผมแล้วเธอคือไวฟูอันดับหนึ่งในใจของผม แต่แท้ที่จริงแล้วชื่อมิสึฮาระเหมือนเป็นแค่ชื่อในวงการ ให้ทุกคนนึกถึงวงการ เอ วี ที่ชอบใช้นามปากกากัน เรื่องนี้ก็เป็นเหมือนกัน ชื่อจริงของเธอก็คือ อิจิโนเซะ ชิซุรุ เกิดวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด อายุประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ปี
ในมังงะเรื่องนี้จะดำเนินเรื่องในปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบแปด
เพศก็คือเพศหญิงแน่นอนไม่มีกับดัก ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร ตาสีน้ำตาล ที่เห็นบางรูปเป็นสีอื่น
ก็เพราะใส่คอนแทคเลนส์
ส่วนผมก็สีน้ำตาลเช่นกัน เรียนอยู่ที่มหาลัยเดียวกับคาซึยะ มหาวิทยาลัยเนริมะ ทำงานพาร์ทไทม์เป็นแฟนเช่า เพื่อหาเงินเรียนการแสดงเพื่อความฝันในอดีตของตัวเอง และที่ทำแฟนเช่าก็เป็นเพราะว่าเธอสามารถแสดง character ต่างๆ ได้ด้วยตัวเอง ไม่เสียเงิน แถมได้ตังค์ฟรีๆอีกด้วย เธอสังกัดอยู่ในค่ายไดมอนด์ที่ไม่มีคำว่าเคซี่นำหน้า
ว่าไงนะ
ปัจจุบันคบหาอยู่กับคาซึยะ อยู่กันมาได้แล้วจะสองปี แต่คบกันแบบปลอมๆ แต่ในสายตาของลูกะและมามิ ทั้งคู่เป็นแค่คนรักปลอมๆ ที่หลอกคนอื่นไปวันๆ ส่วนทางด้านนิสัยของมิสึฮาระ เธอเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใส เอาใจใส่คนอื่นเสมอ ไม่ว่ารุ่นน้องหรือแฟนของเธอ หรือก็คือลูกค้าเธอนั่นแหละ สิ่งไหนที่เธอไม่รู้ เธอก็จะไปศึกษามันเพื่อลูกค้าตลอด
ถึงจะเคยโดนไอเวรคนหนึ่งด่าว่า
แค่ปลายังไม่รู้จัก โง่ชิบหาย
มึงอย่ามาคอมเมนต์มั่วๆนะหน้าพังไอ้สัตว์
แต่เธอก็ไม่โกรธก็เฮี้ยละ
นิสัยจริงๆของเธอ
ก็คือเป็นคนขี้วีน ขี้บ่น ชอบทำหน้าบูดเหมือนคนแบกโลกไว้ทั้งใบ แต่ตอนที่เธออยู่ในมหาวิทยาลัย เธอก็จะขี้อาย และไม่สนใจเรื่องผู้ชาย แต่ก็มีแฟนเกือบร้อยคนเลยนะเว้ยแม่คุณ แต่เมื่อเธอเริ่มเปิดใจให้กับพี่คาซึยะ เธอก็จะเป็นคนที่เอาใจใส่ แต่เธอก็ยังปากแข็งอยู่ดี เช่นซีนให้น้ำพระเอก เอ้า ถ้าไม่เอากูกินเองก็ได้ มีแค่ตอนเขินเท่านั้นที่เธอจะทำตัวไม่ค่อยถูก และชอบเดินหนีเข้าห้องน้ำเสมอ ปวดขี้แน่นอน แต่เมื่อเจอเพื่อนพระเอก เธอก็จะแสดงได้เนียนเสมอ มันแสดงถึงความเป็นมืออาชีพของเธอได้ดีมาก เพราะเธอเรียนการแสดงมา อย่างฉากที่ด่ามามิตอนเจอกันครั้งแรก นางก็เดือดใส่แฟนเก่าคาซึยะ ตามภาษาแฟนใหม่ที่หวงแฟนได้ดีเยี่ยม
เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่มีวันฟอร์มแล้วกันไม่ได้ให้เอาผัวกูฉันมา เอาผัวกูคืนมา
แต่คนเก่งเขาไม่ทำงานให้ใครฟรีหรอกเว้ย เพราะจิซึรุแม่งเก็บเงินคาซึยะเหมือนกับคาซึยะเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องราวดราม่าของเธอกันเลยดีกว่า เนื้อหาต่อไปนี้มีสปอยเยอะมาก ถ้าใครยังอ่านไม่ถึง ก็รบกวนปิดไปด้วย แต่ถ้าใครไม่สนสปอยก็เชิญรับชมได้เลย แท้จริงแล้วเธอไม่มีพ่อแม่ พ่อของเธอออกจากบ้านไปตั้งแต่เธอยังเด็ก ต่อมาก็อยู่แค่สี่คนที่บ้านตาเท่านั้น แล้วไม่นานแม่เธอก็เสียชีวิตตามไปด้วย พออยู่ม.ปลายตาเธอก็เสียไปอีกคน ฉากนี้ซึ้งมากๆเลย อยากให้ไปหาอ่านกันเอาเอง อยู่ในเล่ม สิบสอง ตอนท้ายๆ ปัจจุบันคนที่เหลืออยู่ก็มีแค่ยายของเธอเพียงคนเดียว เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องการแสดง การที่เธอมาแสดงได้ก็เป็นเพราะในอดีตยายของเธอเคยเป็นนักแสดง เธอเลยตั้งเป้าที่จะเป็นนักแสดงให้ยายของเธอดูก่อนตายให้ได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วยายของเธอก็เสียชีวิตไปอีกคน แต่อย่างน้อยๆยายของเธอก็ได้ดูหนังของเธอ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเวลาสั้นๆก็เถอะ ในปัจจุบันเธอไม่เหลือใครอีกแล้ว มีแค่คนคนเดียวเท่านั้นที่สำคัญต่อเธอมากๆ นั่นก็คือแฟนของเธอ คิโนชิตะ คาซึยะ คนเดียวที่อยู่ข้างเธอมาโดยตลอด ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข เขาก็พร้อมที่อยู่ข้างเธอ ถึงคาซึยะจะไม่ใช่คนดีอะไรมากมาย เหี้ยด้วยซ้ำ แต่เขาก็เป็นคนที่ช่วยเหลือเธอเสมอ ในส่วนต่อไปเราจะมาพูดถึงความรู้สึกที่จิซึรุเริ่มชอบคาซึยะ ซีนแรกก็คือฉากที่คาซึยะช่วยเธอจากการตกน้ำ แล้วนางก็พยายามผายปอดช่วยคาซึยะคืน แต่พอเธออยู่ในรถพยาบาล เธอก็หน้าแดง ไม่รู้ว่าเขินหรือไข้แดด ซีนต่อไปก็คือซีนในร้านอาหาร ตอนที่จิซึรุถามว่านายชอบฉันหรือเปล่า แต่พี่คาซึยะก็หวั่นไหวนิดนึง และตอบว่าไม่ได้ชอบสักหน่อย
Why are you gay?
Who says I'm gay?
You are gay.
ส่วนซีนที่ชัดที่สุดก็น่าจะเป็นซีนบนสะพาน ที่ตอนอ่านครั้งแรกผมนี่โคตรชอบเลย อย่างประโยคที่กระแทกใจผมที่สุดก็คือ เพราะฉันมาเป็นแฟนเช่า ฉันถึงได้รู้ว่าความรักของคนเรามันมีค่ามากแค่ไหน แล้วก็รู้ว่ามันยากแค่ไหนกับการที่จะชอบใครสักคน เคยคิดบ้างไหมว่าผู้ชายคนนี้อาจทำให้เรามีความสุขไปตลอดชีวิตได้ และมามิก็ตอบว่า
ท่านเอานางไปจากข้าไม่ได้
และมามิก็ตอบว่า
แม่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 
กำลังเห็น ออกมาออกมาออกมา มันไม่ใช่เรื่องอะไรแบบนี้
นี่ห้องนอนผม
ซีนต่อไปก็คือซีนหึงคาซึยะ อย่างตอนเจอกับลูกะครั้งแรกที่คาซึยะมองด้วยสายตาชั่วร้าย จิซึรุก็จ้องซะตาแทบถลนออกมาเลย แล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรตามฉบับเซียนโอโตะ ส่วนซีนต่อมาก็คือลูกะเรียกคาซึยะเฉยๆ ไม่มีคำว่าคุงลงท้ายอีกต่อไป มาแสดงถึงความสนิทสนมของคนเป็นแฟนกัน ซึ่งดูเหมือนไม่มีอะไร แต่พอจิซึรุเข้าไปซักผ้า อยู่ดีๆนางก็ลองพูดคำว่าคาซึยะ และก็หน้าแดงเฉย สงสัยไข้หวัดยังไม่หาย บางทีผมก็คิดว่านางกวนตีนนะ อย่างซีนเดินจับมือ นี่คือตั้งใจกวนตีนลูกะหรือเปล่า ซีนสั้นๆที่น่าสนใจก็คือ ซีนทักทายคาสึยะด้วยการอรุณสวัสดิ์ แต่คาสึยะดันไม่ตอบนาง จนนางงอนและบอกว่าเมื่อกี้ฉันพูดอรุณสวัสดิ์กับนายนะทั้งที่สมัยแต่ก่อนเข้าห้องยังแทบไม่ได้ห้ามคุยห้ามยุ่งเกี่ยวปัจจุบันพัฒนาความสัมพันธ์กันแล้วจนตอนนี้ก็กลายเป็นเพื่อนข้างห้องกันแล้ว แถมมีการช่วยถูหลังตอนคาสึยะอ้วกอีกนี่มันแฟนกันชัดๆแต่ผมว่าอาชีพที่เหมาะกับเธอจริงๆไม่ใช่แฟนเช่านะเป็นอาชีพไลฟ์โค้ชวางใจได้ตราบใดที่ฉันยังเป็นแฟนนายอยู่ฉันจะไม่ทิ้งนายไปไหนหรอกนา
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ
อีกซีนก็คือเหมือนกับซีโม่ใน Civil War เลยคือการสั่งคาสึยะให้คบกับเขาซะคาสึยะก็คบกับลูกะตามชุดคำสั่งและเป้าหมายสุดท้ายของเธอก็คือการหาเมียให้กับคาสึยะ แต่มันจะสำเร็จหรือไม่ เราต้องรอดูกันเองจริงๆแล้วผมว่าก็แค่ให้เธอเลิกเป็นแฟนปลอมๆแล้วก็คบกันจริงๆก็จบแล้วปะวะ เนื้อหาในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยจะดีมากที่จริงผมอยากเล่ามากกว่านี้แหละแต่มันยังอ่านไม่ถึงตอนล่าสุดน่ะและก็เห็นผ่านๆมาแล้วด้วยไม่ได้อยากเห็นหรอกแม่งแชร์มาทำไมไม่รู้ ตอนนี้ก็ดองเล่มสิบแปดเพื่อรออ่านพร้อมเล่มสิบเก้า ที่กำลังจะออกในวันที่สามสิบเอ็ดนี้ และมีเล่มพิเศษด้วยนะซึ่งน่าจะแย่งกันมันเลยแหละ ราคาสองร้อยเก้าสิบห้าบาทรวมค่าส่งก็ สามร้อยกว่า ส่วนร้านผมก็ ให้สุ่มเอา ถ้าได้ก็จะดีมากรู้สึกว่าตัวเองจะไม่ได้ไงไม่รู้ว่ะโกเว็บแม่งล่ม ก็มีประมาณนี้แหละครับถ้าใครชอบก็ ก็บอกไปแล้วนี่หว่าเออไปแล้วครับบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นตัวละครจาก Kaiju No.eight คลิปนี้ผมลาไปก่อน ลาอีกแล้วขอบคุณครับ อะไรวะเนี่ย
เราคิดเห็นยังไงก็พิมพ์มาเพราะว่าทีมงานก็จะชอบอ่านกันนะ
คนรักจริงมีแต่เราสำหรับวันนี้ซุยคิงจิงสวัสดีค่ะ มึงเราจบนี้ได้ใช่ปะ